นะคะก็ต้องเห็นแน่นเช่นกัน เมื่อเราใช้เสร็จ ตัวเดิมซึ่งเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้คือเขาได้ตัดแล้วนะคะน้องมนก็จะเอามาใส่ แต่น้ำซึมเราต้องขันตรงนี้ให้ดีหน่อยนะคะ เมื่อสักครู่อาจจะไม่ได้ขันแน่น หายซึมแล้วนะคะเพราะเราต้องดู ว่าทำไมน้ำถึงซึม ถามว่าส่วนนี้ทำอะไร ส่วนนี้เราก็จะมาต่อท่อ เราก็จะมาเอาท่อ เนี่ยค่ะที่เรามีนะคะเลยจะต้องใช้ อุปกรณ์ตัวเดิม นะคะน้องมนก็จะใช้อุปกรณ์ นะคะก็ต้องเห็นแน่นเช่นกัน เมื่อเราใช้เสร็จ ของน้องมนนะคะที่สามารถที่จะ แก้ไขได้เบื้องต้นนะคะ สวมใส่ เข้าไปนี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ นะ จะก้มลงนิดนึงโอเค นี่ค่ะ ลักษณะ ที่จะทำการ ทดแทนกัน การใส่ ลองดูอีกทีหนึ่ง ลองดูอีกทีนะคะเป็นการถามว่าส่วนนี้ทำอะไร ส่วนนี้เราก็จะมาต่อท่อ เราก็จะมาเอาท่อ เนี่ยค่ะที่เรามีนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้า เราใช้ชิ้นนี้มาจะยาวเกิน น้องโมเทสน้ำ ก็จะดูจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้สักครู่นี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้จะซึมออกจากตรงนี้แล้วก็จะหยดลงข้างล่าง นะคะเนี่ยค่ะ ซึมไหมนะคะน้ำซึมไหมลงท่อดีไหมนะคะ ถ้าน้ำซึมไม่ได้นะคะ เทปพันเกลียวนะคะน้องโมต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็จะทำอันนี้คือของส่วนบนนะคะก็จะ เพื่อทำการ ทดแทนกัน เทปพันเกลียวนะคะน้องมนต์ต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็จะมาทำอันนี้คือของส่วนบนนะคะตอนนี้น้องมนต์เปิดแล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าซึมไหม ตอนนี้หยดอยู่ตรงไหนน่าจะหยดตรงนี้ สวมใส่เข้าไป ถามว่าส่วนนี้ทำอะไร ส่วนนี้เราก็จะมาต่อท่อ นะคะเราก็จะมาเอาท่อ เนี่ยค่ะที่เรามีอยู่นะคะนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ จะก้มลงนิดนึงโอเค นี่ค่ะ ลักษณะการเทสน้ำ ก็จะดูจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้สักครู่นี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้จะซึมออกจากตรงนี้แล้วก็จะหยดลงข้างล่าง นะคะเนี่ยค่ะ ลองดูอีกทีนึง ลองดูอีกทีนะคะเป็นกันเลยจะต้องใช้ อุปกรณ์ตัวเดิม นะคะน้องมนก็จะใช้อุปกรณ์เพื่อทำการ ทดแทนกัน เพื่อทำการ ทดแทนกัน ซึมไหมนะคะน้ำซึมไหมลงท่อดีไหม นะคะ ถ้าน้ำซึมไม่ได้นะคะเห็นไหม ค่ะเห็นไหม น้ำซึม เทปพันเกลียวนะคะน้องมนต์ต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็จะมาทำอันนี้คือของส่วนบนนะคะ ถ้าน้ำซึมเราต้องขันตรงนี้ให้ดีอะไรนะคะ เมื่อสักครู่อาจจะไม่ได้ขันแน่น เพื่อทำการ ทดแทนกัน น้ำซึมแล้วนะคะเพราะเราต้องมาดู ว่าทำไมน้ำถึงซึม สวมใส่เข้าไปตัวเดิมซึ่งเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้คือเขาได้ตัดแล้วนะคะน้องมนก็จะใส่ เลยจะต้องใช้ อุปกรณ์ตัวเดิม นะคะน้องมนก็จะใช้อุปกรณ์ตอนนี้น้องมนต์เปิดแล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าซึมไหม ตอนนี้หยดอยู่ตรงไหนน่าจะหยดตรงนี้ เพื่อทำการ ทดแทนกัน การใส่ เทปพันเกลียวนะคะน้องมนต์ต้องใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็จะมาทำอันนี้คือของส่วนบนนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะลองเทสน้ำ เลยจะต้องใช้ อุปกรณ์ตัวเดิม นะคะน้องมนต์ก็จะใช้อุปกรณ์เทพันเกลียวไปก่อน แต่ถามว่าได้ไม่ได้นะคะได้ประมาณนี้นะคะได้ประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเป็นฝีมือง่ายๆการเทสน้ำ ก็จะมีจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้สักครู่นี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้จะซึมออกจากตรงนี้แล้วก็จะหยดลงข้างล่าง นะคะเนี่ยค่ะนี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ นะ ก็หมุนนิดนึงโอเค นี่ค่ะ ลักษณะแล้วก็ขัน ใส่เสร็จแล้วก็หมุนเกลียววันนี้นะคะน้องมนไม่มี แล้วก็ขัน ใส่เสร็จแล้วก็หมุนเกลียววันนี้นะคะน้องมนไม่มี ตอนนี้น้องมนเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าซึมไหม ตอนนี้หยดอยู่ตรงไหนน่าจะหยดตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะลองเทสน้ำ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ นะ ก็หมุนนิดนึงโอเค นี่ค่ะ ลักษณะ นะคะ ตัวเดิมซึ่งเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้คือเขาได้ตัดแล้วนะคะมันก็จะใส่ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้ นะ ก็หมุนนิดนึงโอเค นี่ค่ะ ลักษณะ นะคะก็ต้องหมุนด้วยเช่นกัน เมื่อเราใช้เสร็จ ถามว่าส่วนนี้ทำอะไร ส่วนนี้เราก็จะมาต่อท่อ เราก็จะมาเอาท่อ เนี่ยค่ะที่เรามีนะคะการเทสน้ำ ก็จะมีจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้สักครู่นี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้จะซึมออกจากตรงนี้แล้วก็จะหยดลงข้างล่าง นะคะเนี่ยค่ะเลยจะต้องใช้ อุปกรณ์ตัวเดิม นะคะน้องมนก็จะใช้อุปกรณ์ ซึมไหม น้ำซึมไหมลงท่อดีไหม ถ้าน้ำซึมลึกไม่ได้นะคะแบบนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใส่ไปนะคะ มันก็จะลองเทสน้ำ ถามว่าส่วนนี้ทำอะไร ส่วนนี้เราก็จะมาต่อท่อ เราก็จะมาเอาท่อ เนี่ยค่ะที่เรามีนะคะ ซึมไหม น้ำซึมไหมลงท่อดีไหม ถ้าน้ำซึมลึกไม่ได้นะคะแบบนี้ถามว่าส่วนนี้ทำอะไร ส่วนนี้เราก็จะมาต่อท่อ เราก็จะมาเอาท่อ เนี่ยค่ะที่เรามีนะคะ ก็ต้องให้แน่นเช่นกัน เมื่อเราใช้เสร็จ นี่ค่ะเราไม่มีเทปพันเกลียวค่ะตอนนี้ ค่ะตอนนี้น้ำซึมออกตรงนี้ละ แล้วเราต้องไปหาเทปพันเกลียวมาก่อน จะถามว่าได้ไหม